อะไรนะ อันนี้คือไปมหาสารคามนะครับกับคูโบต้า SR-J 3นะครับมาดูก่อนว่าเราแปลภาษาไทยให้ทุกคันนะครับผมนะก็จะแปลคู่มือภาษาไทยตามตัวหนังสือสีเหลืองนี่คือแปลนะครับคันนี้มีตัวคันเร่งนะครับ speed แล้วก็มีเกียร์ให้3เบอร์นะครับผมเกียร์ช้าเกียร์มาตรฐานเกียร์เร็ว ขึ้นตัวนวดขึ้นตัวเกี่ยวเราแปลให้หมดนะครับตัวนี้คือตัวปรับคอรวงนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์2สูบดีเซลของคูโบต้านะครับเราก็เปลี่ยนของถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมยาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นถังเก็บ250นะครับก็จะมีตัวปล่อยอันนี้ให้ มีท่อส่งค่าเป็นไฟฟ้านะดูนะระบบไฟฟ้า อ่ะลืมไป นี่ครับท่อส่งค่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม นี่ครับเป็นไฟฟ้า สามารถยืดได้หดได้นะครับได้2เลเวลนะครับ พร้อมแล้วก็เดี๋ยว test ตู้นวดให้ดูนะครับแล้วลองขับให้ดู ตัวนี้มีระบบสไลด์คอได้ด้วยนะครับแต่แนะนำว่ามือใหม่หัดขับก็ไม่อยากให้สไลด์นะครับผมนะ Test นะครับ ขับคอรวงนะครับนี้นะ
เฮ้ยหยุด
เกี่ยวเข้าสูงนะครับ เกี่ยวเข้าเตี้ยนะครับผม โอเค ก็เดินหน้า คือตัวนวดสูงสุดนะครับผมนวด เกี่ยวนะครับ นี่แบบเล่นต้องเล่นด้วยรอบนะครับผม นี่แค่นี้ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับลองสไลด์คอดู ยัดสไลด์คอนะครับผม นะครับมือใหม่ขับก็แนะนำสไลด์คอเล่นนะครับทำนี้ดูก่อนเก่งแล้วค่อยสไลด์นะครับ โอเคประมาณนี้ ดูรอบคันไปดูรอบคันครับ SRJ 3อ๋อลืมไปเปิดตู้นวดด้านข้างนะครับเปิดตู้นวดก็ใช้เปิดอย่างนี้นะครับผมเปิดอย่างนี้นะ การขึ้นนี้ครับเปิดนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับแล้วทุกครั้งที่ใช้งานก็เราเช็คสปริงหน่อยนะครับเพราะสปริงมันเด้งปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นสปริง เราหล่อลื่นหมดแล้วนะครับอ่านหมดแล้วแล้วก็ฝาตัวนี้สีเขียว ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ดึงขึ้นอย่างนี้ ดึงขึ้นนะดึงขึ้นแล้วลงทุกครั้งที่ใช้งานเสร็จก็ทำความสะอาดนะครับจะได้ถอดง่าย ไม่งั้นถอดยาก เราทำความสะอาดให้แล้วนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้ครับนี่ก็ใส่จาระบีลงไปเลยนะครับเรียบร้อย นะตัวนี้ก็โค้งเข้าไปหน่อยนึงนะครับตรงนี้ต้องโค้งเข้าไปนะครับ อันนี้บิดออกมาอีกแล้วนะครับอันนี้ต้องดัดเข้าไปไอ้ตัวนี้ต้องลงมาข้างล่าง ไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วเว้ยที่ต้องดัดใหม่ ตัวใส่เกี่ยวเดี๋ยวดัดให้ใหม่ไม่เป็นไรครับ เรารู้อยู่แล้วครับ concept เรานะฮะเราทำงานประจำเราจะรู้ว่าระบบเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องดัดลวดตรงนี้เข้าไปเพื่อรวบตรงนี้นะครับข้าวจะได้เข้าไปตรงนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยสำหรับคูโบต้า SR-J 3สวยๆไมล์222 ชั่วโมงนะครับผม นี่มีระบบสับฟางนะนี่ระบบสับฟาง ง่ายๆแค่นี้เองถ้าอย่างนี้คือเราต้องการฟางยาวนะครับก็เป็นอย่างนี้ออกข้าวฟางตรงนี้ถ้าเปิดนี้ปุ๊บฟางจะโดนสับออกข้างล่างเลยนะครับเป็นระบบสับฟาง มาปรับได้นะครับว่าเราจะเอาฟาง เราจะเอาหนาหรือบางแค่ไหนเราสามารถล็อกตรงนี้ได้ สวยๆนะครับถังเก็บสวยๆเลยนะครับผมกิ๊บๆนะครับ ไม้แท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม ถังน้ำมันดีเซล ลืมล็อกก่อน โอเคพอละ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนี่ก่อน แม่งลืม นี่ไงนี่เป็นจับไว้นี่ ตัวนี้มันต้องอยู่ตรงนี้นะ มันต้องอยู่รวบลงไป